สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามช่างเบิร์ดใน YouTube นะครับหรือว่าติดตามกันใน Facebook นะครับ Facebook ก็เบิร์ดนะครับฟ้าลั่นคนมีคมนะครับ วันนี้นะครับช่างเบิร์ดมารีวิวนะครับ มีดเหน็บสเปคแข่งขันนะครับ ผ่านสนามนะครับ นะครับ ผ่านสนามมาเรียบร้อยนะครับเล่มนี้นะครับเพราะว่าผมไปแข่งมาวันที่เก้านะครับที่ผ่านมานะครับ ที่ตำบลลงฟองนะครับ นี่นะครับเล่มนี้นะครับ ก็มีผู้รับไปดูแลเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลวันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ เค สามห้าสาม นะครับ ต้านสนิมสูงนะครับ ขัดผิวเงาจกนะครับ แล้วก็ ใบสิบเอ็ดนะครับ ด้ามก็ประมาณ ห้านิ้วนิดๆนะครับ นะครับประกบด้วยไม้กระพี้เขาควายนะครับ แล้วก็มีหมุดร้อยหูเชือกหนึ่ง นะครับหนึ่งจุด แล้วก็หมุดฝังหมุดทองแดงอยู่สามจุดนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีฝังหมุดโมเสสนะครับหนึ่งจุดนะครับ กว้างประมาณสองนิ้วกว่าๆเกือบสามนิ้วนะครับ สันหลังหนา ประมาณนะครับแปดนะครับถึงเก้ามิลนะครับ หนามากนะครับ น้ำหนักก็ประมาณเก้าร้อยกรัมนะครับ หรือว่าเก้าขีดนะครับ นะครับ มาทดสอบก่อนส่งนะครับนะเล่มนี้มีเจ้าของไปแล้วนะครับ แข่งเสร็จปุ๊บก็มีคนรับไปดูแลเลยนะครับเล่มนี้นะครับ ครับ ก็ หลังจากแข่งเสร็จก็มาสปาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูความคมกันนิดนึงนะประมาณนี้นะครับ คมหวานเจี๊ยบนะครับ ก่อนส่งนะครับ สปาเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งกันไปเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เล่มนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ช่วยอุดหนุนไปนะครับ ทางก็ ทำไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ชอบกดไลค์มีใจก็กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่างด้วยนะครับ นานๆก็จะลงมีดสวยๆให้ดูนะครับ นี่ ช่างก็ลงขายบ้างนะครับนี่ ด้ามก็เป็นฟูแท่งนะครับ ประกบสองข้างซ้ายขวานะครับ จับกระชับมือนะครับ ผ่านสนามมาเรียบร้อยนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมส่งนะครับ ให้พี่ขอบคุณมากที่อุดหนุนช่างบ้านๆนะครับ กับเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับต้านสนิมสูงนะครับเหล็กตัวนี้นะครับ พร้อมกับซองหนังนะครับ นี่ ซองหนังบ้านๆนะครับ ข้างในก็เป็น พี วี ซี นะครับท่อ พี วี ซี นะครับ แต่หุ้มด้วยหนังนะครับ มีหูร้อยหูให้ด้วยนะครับ เวลาเข้าป่าเข้าอะไรก็สบายนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ จุ๊บ จุ๊บน่าไม่มีหลุดนะครับ นี่นะครับ ไม่มีหลุดนะครับ นี่นะครับ พร้อมกับซองหนังนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปให้รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แค่นี้นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ